เจ็บขานิดหน่อย
เจ็บขาตรงขาเนาะก็คือมันอยู่ฝั่งคนขับเนาะขออนุญาตเนาะขออนุญาตก เหตุเกิดตั้งแต่กี่โมงครับผม ประมาณ 10 โมงคือพี่ลงมาปกติ
ลงมาปกติก็มาเกียร์สองเกียร์สองเกียร์สามอ่ะแล้วมันมีรถหนักอยู่หน้า
อ๋อ ครับผมสวัสดีพี่น้องแฟนเพจโนนดินแดงบ้านเฮาทุกท่าน เที่ยงมื้อนี้นะครับผมกำลังจะลงมาไลฟ์สดรายงานการจราจรอยู่เขาช่องตะโกอำเภอ เขาช่องตะโกนี่เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ระหว่างจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งตอนนี้ผมมาถึงหนองเสม็ดแล้ว มีแฟนเพจรายงานมาว่าแจ้งมาว่ามีอุบัติเหตุรถชนกันที่เขาช่องตะโกชนแบบไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู พาไปเบิ้งนะครับทักทายพี่น้องแฟนเพจและ FC ในช่อง YouTube ทุกท่านนะครับผม ก็ รายงานสดนะครับในช่อง Facebook นะครับ ส่วนช่อง YouTube ผมก็จะลงให้ดูย้อนหลังนะครับผู้ใดที่บ่มีเวลากะเข้าไปเบิ้งย้อนหลังได้ใน YouTube นนทแดงบ้านเฮาไปกดติดตามได้นะครับผมตอนนี้ผมจะมาอัปเดตบรรยากาศงานการจราจรนะครับอยู่เขาช่องตะโกอำเภอ ตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ รถลงไปได้บ่คะคุณ ออนนุชนะครับผมก็ลงได้นะครับนี่ผมกำลังจะลงไป นี่ด่านตรวจหนองเสม็ดแล้วนะครับผมกำลังจะลงไปนะครับไปเบิ้งว่า รถชนกันนี่มันชนกันแบบไหน ว่ารถชนกันนี่ชนกันแบบไหนนะครับท่านผู้ชม ช่วง เที่ยงวันนี้วันอะไรวันจันทร์หรือวันพุธเอ้ยวันอังคารมา วันนี้วันอังคารนะครับท่านผู้ชมเปิดจราจรไหมครับเปิดปกตินะครับรู้สึกว่าจะไม่ขวางช่องจราจรนะครับท่านผู้ชมผมกำลังเดินทางลงมานะครับ ผมกำลังเดินทางลงไปในเขาช่องตะโกจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ นะครับ ขอดูสถานการณ์หน่อยครับกำลังหอดนะครับผม
ลงดีลงไหน เขาจอด
ลงไปเลย
ตรงไปกลับรถข้างล่าง
แมนคุณเฮียบอยว่าดีนะผมขึ้นมาเมื่อเช้านะครับแต่ก็ขึ้นได้อยู่นะขึ้นลงได้อยู่คุณเจ๋งขอให้เดินทางปลอดภัยครับถ้าขยายน่าจะดีมากนะครับคุณณัฐพงษ์แมนครับผม ชิดซ้ายจอดรถ จอดหน้าตำรวจเนี่ย จอดนี่แหละ ครับสัญญาณก็ขาดหายไปขออภัยนะครับ นี่คือจุดเกิดเหตุรถมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับผมท่านผู้ชมครับ ผมไม่อ่านบ่ได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดขออภัยเด้อบางทีผมจะเบิ้งรถพร้อมแล้วก็เบิ้งเหตุที่เกิดตรงนี้พร้อมนะครับผม สวัสดีครับ นี่คือจุดเกิดเหตุมีจักจุดครับ มีที่เดียวเนาะครับผมขอบคุณครับ นะครับการจราจรก็คือตอนนี้สามารถเดินรถได้นะครับพี่น้องสามารถ ขับขึ้นลงได้นะขับขึ้นลงได้อยู่แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ นี่ชนกันนะครับชนกันรู้สึกว่าจะชนกันซึ่งรถที่เกิดเหตุน่าจะออกไปแล้วนะครับ นี่ครับจุดเกิดเหตุนะครับผมอยู่ที่เขาช่องตะโกนะครับผม ผมต้องมาอยู่ทั้งพี่ นะครับผู้ใดที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็ระมัดระวังนะครับผม คุณช่างอุไรบอกว่าสวัสดีครับนะครับปลอดภัยเด้อปลอดภัยกันบ่น่าจะบ่เป็นอีหยังหลายนะครับเบิ่ง จากสภาพนะครับผม ต้องซูมกล้องเข้าไปเนื่องจากว่าผมไปยืนกลางถนนบ่ได้ก็ให้เบื้องไล่ถนน <coughs> ให้เบื้องไล่ถนนนี่ครับท่านผู้ชม คือถนนนี่ก็ประมาณนี้แหละ นะ ผู้ใดที่ดูไลฟ์สดเบื้องไลฟ์สดเยอะพี่น้องเด้อกับ แจ้งให้ทราบว่าอุบัติเหตุที่เขาช่องตะโกนะครับผม อุบัติเหตุที่เขาช่องตะโก มื้อนี้ก็วันพุธแล้ว วันพุธนะครับที่ 22 เดือนธันวาคม 2563 นะครับผม เขาช่องตะโกอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับมีอุบัติเหตุตอนนี้ยังไม่กู้รถแล้วก็ บ่กีดขวางช่องจราจรนะครับเดินรถได้ปกตินะครับผมคุณทวีสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ พี่น้องกำลังเดินทางขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม นี่คือเขาช่องตะโก เขาช่องตะโกจังหวัดสระแก้วนะครับผมอุบัติเหตุเป็นรถชนกันรถพ่วง ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยนะครับบ่มีผู้ใดอยู่หม่องนี้เลยก็เลยบ่ได้ทราบข้อมูลที่ชัดเจนเท่าใด วันอังคารโอ้ยขออภัยครับขออภัยขออภัย นะครับคุณเฮียบอยว่าที่เดียวกันกับรถพ่วงมือนั่นเลยครับแม่นนะครับผม คุณเขยโสว่าวันอังคารแอดโอ้ขอบคุณหลายๆ <laughs> โอ้ยวันอังคารผมบอกวันพุธเนาะฟ้าวหลายขออภัยหลายๆนะครับ นี่รถก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับรถก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆมีคนเจ็บไหมน่าจะมีเจ็บแต่อาจจะไม่เยอะนะครับพอผมมากอะคงจะส่งไปโรงพยาบาลแล้ว วันอะไรอะผิดวันแอดแมนครับมื้อนี้วันอังคารโอ้ผมฝ่าวหอดวันพุธเหรอ วันอังคารมืดมือว่าสั้นคุณเก๋ขอบคุณครับ <laughs> นะครับรถก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขาจะปิดกี่โมงนะครับยังบ่ทันได้มีรายละเอียดในการปิดช่องจราจรนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าในช่วงนี้ก็ยังเปิดอยู่เพราะว่า มันบ่ขวางช่องจราจรนะครับท่านผู้ชมบ่ขวางช่องจราจร รถนี่ยังคือหลายแถวนี้มีไอ้ไฟพิบพับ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 นั่นนี่ เห็นแล้วบ่กล้ากลับฮอดบ้านย่านแห้งว่าสั้นถ้ามาก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม29รถจะติดไหมแอดนะครับรอรุ่นเพราะช่วงนี้กับติดโควิดพร้อมเพราะโควิดกับบางเที่ยก็อาจจะการเดินทางก็อาจจะบ่ได้ บ่หลายนะครับ ขาลงติดไหมครับไม่ติดครับ ไม่ติดนะครับการจราจรในเขาช่องตะโกตอนนี้อุบัติเหตุก็จริงแต่บ่ติดนะครับบ่ติด มาได้ปกตินะครับมาได้ปกติ นะครับมาได้ปกติเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ้ง ว่า เป็นรถเทรลเลอร์นะครับรถ พ่วงรถบรรทุกนะครับ นี่ส้นกัน คนขับก็จากดูแล้ว ก็บ่น่าจะเจ็บนะในจุดนี้เพราะนี่คมมากๆเลยนี่คือคมมากๆเลย คมมากๆผมก็เสียวผมพยายามออกจากห่างจากนี้ก่อน ว่ามีรถพ่วงลงมา มีรถพ่วงลงมานะครับ ตอนนี้รถพ่วงเยอะมากเลยผมละเสียวๆผมบอกตรงว่าผมไลฟ์สดอยู่นี่เนี่ยผมเสียวนะผมกลัวคือกันเด้ผมย่านคือกันเด้ แต่ว่าก็ต้องออกมารายงานนะครับผม อันนี้รถพ่วงเห็นบอลงมาเนี่ย คุณสากลว่าของงบขยายถนนได้แล้ว เนี่ย ผมยืนไล่สดอยู่นี่ผมก็เสียวเพราะผมได้พี่น้อง นะ คนขับเป็นจังไดแน่ตอนนี้บ่ทราบเลยน่าจะบ่ค่อยเจ็บหลายดอกเพราะว่า เบิ่งสภาพแล้วนะเบิ่งสภาพแล้ว ชนกับรถอีหยังนี่ผมว่าบ่แน่ใจเพราะว่า เหตุก็กู้ไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นรถ ใหญ่นำกันหรือเปล่าหรือรถจังได นี่แม่นบ่
ส่งรูปไปให้ดูแบงค์ส่งรูปไปดูยังอ่ะ หมดละ ติดรถหนักนะ ออกขวาก็ออกไม่ได้
นะครับรถกระหลายอยู่เด้นี่รถกระหลายอยู่นี่ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดขออภัยด้วยครับผม ถนนสายนี้นะฮะจะเต็มไปด้วยรถบรรทุกนะครับท่านผู้ชม
รอรถตู้มา
พี่ครับขออนุญาตถามเนี่ยไอ้เป็นพี่หรือว่าเป็นเพื่อนพี่ครับที่ขับคันนี้ครับ
ผมเนี่ย
เป็นคนขับมาเป็นยังไงมั่งไงผมขออนุญาตถามเด้อ
มีรถหนักอยู่ข้างหน้าไง
ก็คือลงมาใช่ไหมครับ
ลงมา
แล้วจะถามก่อนเป็นอะไรบ้างไหมเจ็บไหม
เจ็บขานิดหน่อย
เจ็บขาตรงขาเนาะก็คือมันอยู่ฝั่งคนขับเนาะขออนุญาตเนาะขออนุญาตก เหตุเกิดตั้งแต่กี่โมงครับผม ประมาณ10 โมงคือพี่ลงมาปกติ
ลงมาปกติก็มาเกียร์สองเกียร์สองเกียร์สามอ่ะแล้วมันมีรถหนักอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
แล้วเราเบรกไม่อยู่
อันนี้ตู้เปล่าใช่ไหมครับนี่อ๋อเป็นรถตู้เปล่า
ตู้เปล่า อ่า
อ๋อก็คือ
อยู่
ข้างหน้าพี่เป็นรถหนักอยู่แล้ว
รถหนัก เห็นเลยนะ
แล้วรถคันนั้นเป็นอะไรมากไหม
ไม่เห็นเขาจอดเลยอ่ะ
เขาไม่จอดเลยเหรอ
เออ
เขาคือเขาไปเลย
เขาก็ไปเลย
ก็อย่างนี้มันก็ยังไม่ได้คุยกัน
จ้ะ
อ้าวแล้วพี่เห็นทะเบียนอะไรบ้างไหมล่ะครับ
ไม่เห็นเลย
กล้องหน้ารถก็ไม่มี
ไม่มีครับ ผมเห็นจะเอาไว้อยู่แล้วผมก็เลยหักออกซ้ายเลย
อ๋อก็คือเห็นว่ามันจะชนแล้วหักออกซ้ายก็มันก็เฉี่ยวเข้าไปหน่อยนึง
ใช่มันก็ช่วงประตู
มาพี่มาคนเดียวหรือมากับใคร
มาสองคนกับแฟน
กับแฟนแฟนเป็นอะไรมากไหมครับ
หัวแตก
ไปโรงพยาบาลแล้ว
ลงมา
อ๋อมาจากไหนกำลังจะไปไหนครับนี่
จะกลับชลบุรีเอาตู้มาเปิดที่นางรองเนี่ย
อ๋อ กำลังกลับชน
ใช่
มา บ่เจ็บหลายก็ดีใจน้ำแล้วเนอะผมย่านจะเป็นหยังเพราะว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ย หนักนะ <laughs> คือจุดนี้ก็ยังโอเคนะแต่ที่เห็นส่วนใหญ่ข้างล่างนั่นน่ะหนัก
ใช่ผม
ขอบคุณครับผมครับ นะครับท่านผู้ชม นี่ก็รายละเอียดเล็กน้อยเนาะคนขับเพิ่นเจ็บบ่หลายนะครับ กะบ่มีคู่กรณีบ่เห็นหายไปแล้วนะครับเป็นเพิ่นไปส้นดากรถหนักประมาณนี้ อ่ะแจ้งนะครับ แจ้งผู้ใดที่ใส่รถใส่ถนนสัญจรผ่านไปผ่านมา ในเขาช่องตะโกวันนี้ ตอนเที่ยงนะครับ จะบ่ายโมงแล้วนะครับ ที่เขาช่องตะโกมีอุบัติเหตุเป็นรถพ่วง แต่ไม่ได้ขวางช่องจราจรนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ขวางช่องจราจรนะครับ สามารถขึ้นลงได้ แต่ถ้ามีรถเครนมากู้รถขึ้น อาจจะต้องปิดช่องจราจรฉะนั้นแจ้งให้ทราบนะปิดตอนไหนรอถ้าติดตามรับชมนะ ปิดตอนไหนรอถ้าติดตามรับชมในไลฟ์สดต่อไปหรือ EP ต่อไปสำหรับไลฟ์สดนี้ผมแจ้งให้ทราบประมาณนี้เดี๋ยวมากู้ซากรถผมจะมาถ่ายต่อนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ครับผมสวัสดีครับ